อันนี้ก็ใส่กะทินะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผงสเต๊ะนะคะ แล้วก็เป็นซอสในตัวเนอะ อ่า นี่นะคะ แล้วเกดใส่ เกดแอบใส่อันนี้ตัวนี้ไปด้วย อ่า peanut butter นะคะ ใส่ลงเข้าไปด้วย อืม อันนี้ อันนี้แบบว่าฉบับรวดเร็วเนอะ ฉบับ ฉบับแบบว่า <laughs> ไม่ยุ่งยากนะคะ This is peanut sauce นะคะ อันนี้เกดไม่ได้ใส่พริกแกงมัสมั่นกับแกงพะแนงเพิ่มนะคะ อันนี้มันมาจาก มาจากถุงเนอะในซองแล้วเกดใส่แค่ peanut butter เข้าไปนะ อืม ฉบับรวดเร็วค่ะ
รองเท้า
เออรองเท้าอยู่ไหนข้างนึงลูก โอ้อยู่นี่ไป เนาะครับ
รองเท้า
ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวมาม่าถือ วันนี้ไปซื้อต้นไม้กันมานะคะ อันนี้ต้นไรเมเปิลน่าจะ แล้วก็ต้นแอปเปิล แอปเปิลนะคะ แล้วก็ตรงนู้นนิดหน่อย นู่นกำลังปลูกต้นไม้กันเลยนะคะ โนครับ แดดร้อนไหม <laughs> ไม่ร้อนเลย พาเด็กสเตอร์มาเดินด้วยนะคะ อืม วันนี้อากาศร้อน แดดดีมาก เด็กสเตอร์ you good boy ร้อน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  วันนี้ประมาณสามสิบองศาได้นะคะ อืม อันนี้ยังไม่เสร็จเลยนะกำลังทำในกันแบบว่าได้ครึ่งทางนะคะ Dexter
Did you walk?
Dexter walk.
Sweating up. It's hot. Sweating.
อืม
Nice day though. Just planting some uh, perennials that hopefully will come back every year.
อืม
Um, that way we can spend all the money one time and they will come back every year. We'll see. I'm a very amateur gardener. This guy has uh, this guy has the green thumb over here, so I'm trying to learn from Pa. He's got years of experience. So I'm just the uh, the young protege here, but it's going good. We only got like half of it with new mulch so far. This is all old mulch,
We need more. Yeah.
but uh, we're gonna order like six yards of mulch to be delivered here in a few days. That way we can make it look all nice and
อืม
yeah. So wish us luck.
อันนี้ครึ่งทางนะคะ ยังอีกเยอะนะคะที่นี่ ยังต้องทำอีกเยอะ เย้เย้โอ้ยร้อนหัวเปียกเลย Where's your hat? เอ้ยเอ้ย ไหนไม่ไม่ไปช่วยเขาปลูกกันเหรอ ไม่ช่วยปลูกเหรอ ไหนโอ้เด็กสเตอร์ เด็กสเตอร์ร้อนโนอา where's your boo boo โอ้เจ็บ เพิ่งล้มเลยนะ วันนี้ล้มสองสามรอบแล้วนะคะ มาเช้าตรงข้อศอก เมื่อกี้ตรงหัวเข่า อืม
ชูเจ็บ
ทูเจ็บ ไม่เจ็บหรอก
วิลเลียม
เลียม เลียมน้องเลียมหลับ อืมฮะเด็กสเตอร์ฮะ อืม อืมค่ะ
It was an acorn, which is a seed, and now it's a tree.
โอ้ ปลูกได้นะเนี่ย
I forget where the acorn went, but this was a an acorn, and it grew a tree.
อืม นี่ยังมีอยู่สองสามต้น มีอยู่ข้างบนอีกยังไม่ได้ปลูก ต้น Japanese Maple ก็ยังไม่ได้ลงนะคะ ลงตรงไหนดี เออ ร้อนน่าดูเลยวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปทำส้มตำกินกันนะคะ แล้วก็หมูสะเต๊ะนะวันนี้ เด็กสเตอร์ไปไหน
ต้นนี้ต้นแอปเปิลนะคะ ก็อ่าเพิ่งซื้อมานะคะ ก็ ปลูกกันตรงนี้เนอะ นั่นลูกหรือเปล่านั่นลูกเล็กๆหรือเปล่า ใช่ลูกหรือเปล่า อ้าว มีลูกนี่ <laughs> มีลูกด้วยนะคะ อืม ต้นอันนู้นนะคะ ก็เพิ่งลงนะคะ เป็น Japanese Maple นะคะ ตรงนู้นสีแดงๆ
อันนี้เตาย่างมาใหม่นะคะ เมื่อกี้ว่าจะทำข้างนอกนะ แต่ว่าแดดมันร้อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวเอามาย่างกันข้างในบ้านนะคะ แล้วหมูสเต๊ะหมักไว้นะคะ เดี๋ยวจะย่างกัน หมูสะเต๊ะไม้ใหญ่หน่อยนะคะ วันนี้มีส้มตำมีหมูสะเต๊ะ เดี๋ยวจะ ถ้านั่นมีเวลาจะปอกทุเรียนด้วยนะ ซื้อทุเรียน อ่า ทุเรียนหมอนทองมานะคะ วันก่อนนะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นของมาเลเซียนะคะ มาเลเซียมันทำไมไม่รู้แพงกว่านะ แพงกว่าของไทยนะคะ ทุเรียนมาเลเซีย ย่างหมูสะเต๊ะก่อน
Welcome.
หมูสะเต๊ะ ลองเตาใหม่อะอืมหมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะอันไหนหมอนทองคะนี่หมอนทองนะคะ This one จากมาเลเซียนะคะ อันนี้หมอนทอง So this one is more expensive นะ
Yeah, a lot more.
ลูกเล็กกว่านะ เดี๋ยวจะปอก
We're gonna see which one's better, Thailand or Malaysia.
โอ้ยไทยแลนด์ดีอยู่แล้ว หมอนทองรับประกัน โอเค ปอกได้
Montong's a good one?
Yeah.
Yeah. Let's find out.
อันนั้นเขาปอกเขาปอกมา อู้เขาปอกมาแล้วนี่นะ
Huh.
I hope it's still good. คือซื้อมาหลายวันแล้วแล้วเอาแช่ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ไม่ได้กิน
Huh.
เขาปอกมาแล้วเราก็ไม่รู้นะ
Ooh, that looks yummy.
งอมแล้วงอม
Where?
This is durian.
Durian.
Mmm.
Smell bad but taste good.
Yeah. <laughs> Yep.
That.
อืม
We have to separate them so we know which one is which. Oh, this is quite a quite a lot of durian for a small durian.
จริงๆเขาแช่แข็งมานะคะ
That's all the fruit?
That is forty-two dollars.
What the heck? That's not enough. That's it? What a ripoff! That's forty-two dollars.
ทุเรียนมาเลเซีย สี่สิบสอง เหรียญปอกมาแล้วมีแค่นี้นะคะฮึมเดี๋ยวมาดูหมอนทองกัน Four pieces.
It, it tastes good, but it's warranty in Thai. Warranty means it's from, they guarantee it's from a certain district in Thailand or something.
Mm. What it? What it?
หมอนทอง หมอนทอง อันนี้ก็สี่สิบเท่าไหร่ไม่รู้ เอ้ยแต่นี้น่าอันนี้แพงกว่านะ ไม่ใช่สี่สิบสองสิ อันนี้น่าจะแพง แพงกว่านิดหน่อย
I hope this one's cut too. It is not. What the heck?
Open.
I'm trying. It's difficult. Okay.
Do you know how to cut it?
No. Yeah, a little bit. But not as good as those guys. This is a big one. Ouch.
ดาราเจ็บ You have to cut more.
I will, honey bunny.
Now put on. Now put on.
โอ้
Big piece.
อันนี้พูสวยกว่านะคะ หมอนทอง เย้ Look at that. โอ
Big piece.
้อันนี้ก็อีกพูนึงนะคะ เละนิดนึงเพราะว่ามันมาจากในช่องแข็งเนอะ แต่เราก็กินเอากลิ่นนะคะ กินเอารสชาติสิ มันก็รสชาติได้อยู่นะ มีอีกไหม อุ้ยชิ้นเล็กๆ
Little bit. Little small piece.
Eat it. อร่อยไหม
Hmm. Very good.
Getting.
You wanna try?
อ่า
Um.
มาม่ากินแล้วลูก อืม
Yum.
Yummy yummy.
Let's find some more. I think there's one more big piece.
อือหือ
Last piece.
โอ
I think it's the last piece.
้
Another big piece though. So yeah, for this much money, I would go with the Thailand one every time. Although I didn't really try that one yet. It's more, more white.
สีสีใช่ อันนั้นมาเลเซียขาวๆ อันนี้เหลืองๆ ของไทยนะคะ This is from Thailand. อืม Good job. Good job, honey. น้องเหลียม <laughs> อ้าย
Ah! I am definitely not a durian expert, but um, so this one, the, the smaller white one is from Malaysia, and it's significantly more expensive, like two or three times the price of this one from Thailand. It's smaller, it's more white and more firm, but um, it tastes good, but I don't think it's worth three times the money. It tastes good, but I don't think it's worth.
เนาะ คล้ายๆกับว่านะ ของมาเลเซียของเหมือนชะนีค่ะ ของของมาเลเซียเหมือนชะนีนะ รสชาติเหมือนของชะนีนะคะ เหมือนอีเหมือนชะนีอ่ะ แต่ก็อร่อยนะ หวานๆอยู่ค่ะ อันนี้ส้มตำนะคะ ตำไทยนะ ไม่มีปลาร้านะคะ ไปสองสามรอบที่ร้านไทยไม่มีปลาร้าขายนะคะ ก็เป็นตำไทย อาจารย์ แล้วก็พีนัทซอสนะคะ นี่หมูสะเต๊ะ แล้วก็ยังมีอีกนิดนึงนะคะ ยังไม่สุก เดี๋ยวเราจะกินกันแล้วนะคะ พริก พริกสดนี่ประมาณ ห้าหก เม็ดนะคะ แล้วก็พริกแห้งด้วยนะ
อร่อย
อร่อย เผ็ดไหม
No.
ไม่เผ็ดเหรอ
No.
About ten Thai Thai chilies in there. <laughs>
Nothing. Easy.
อืม สลัดผักจากสวน
อร่อย
อร่อย
Try. No pet. No pet. อร่อย Try.
<laughs> ไม่กินเหรอ อืม